คุณออนเจ้าคะ ฟังคุณหลวงก่อนสิเจ้าคะ
ชัดเจนขนาดนี้แล้วแก้วยังต้องคุยอะไรอีก
มิใช่เด็กแล้วที่จะมาวิ่งไล่กันเยี่ยงนี้
แล้วคุณหลวงตามมาทำไมเจ้าคะกลับไปหาแม่บัวบนเรือนสิเจ้าคะ
ฉันไม่รู้เรื่องที่แม่บัวมาที่นี่
แล้วแม่บัวไปอยู่บนห้องคุณหลวงได้ยังไงเจ้าคะ
แม่อ่อนเรื่องนั้น
ฉันไม่รู้หรอกนะเจ้าคะ ว่าสมัยคุณหลวงเขาคิดยังไงกัน แต่สมัยฉัน การที่ผู้หญิงกับผู้ชายไปอยู่ในห้องกันสองต่อสองมันคิดอย่างอื่นไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ แต่แม่บัวกับคุณหลวงก็มั่นหมายกันแล้วจะนัดมาเจอกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนี่เจ้าค่ะ
นี่แม่อ่อนเห็นฉันเป็นคนเยี่ยงนั้นหรือ หากไม่คิดจะฟังว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องฟัง หากจะกลับ ฉันจะไปส่ง
คุณออนจะกลับวังเลยหรือเจ้าคะ ไหนว่า มีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณหลวงเยี่ยงไรล่ะเจ้าคะ
ฉันไม่คุย
แต่ว่า
เขาไม่อยากคุย ก็ไม่ต้องไปบังคับเขา
ถ้าอย่างนั้นไปคุยกันบนเรือก็ได้เจ้าค่ะ
มีเรื่องอะไรกันหรือ
หม่อมทศ นี่ยังมีกลับอีกหรือเจ้าคะ
คนที่มาส่งที่เรือนจำปา คือหม่อมทศเองหรอกหรือ
เจ้าค่ะ หม่อมทศไปส่งฉันที่พระราชวังเดิมได้ไหมเจ้าค่ะ ตอนนี้เลยเจ้าค่ะ
BugabooInter